สวัสดีครับพบกับโอมเชียงรายเครฟิชฟาร์มครับ ก็มีติดตามผล การปล่อยกุ้งนะครับ ในรูปแบบกุ้งบ่อ ปูนนะครับ ก็ กลางวันก็จะไม่เห็นตัวกุ้งนะครับ เพราะกุ้งเขาจะหลบซ่อนในที่หลบซ่อนต่างๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นก็จะมีพวกวัสดุที่หลบซ่อนจะเป็นผ้าสแลมตัวนี้ก็จะ สำหรับกุ้งที่เขาขึ้นมาลอกคราบด้านบนเพื่อความปลอดภัย แทนที่เขาจะลอกคราบด้านล่าง โดยสัญชาตญาณของ สัตว์เพื่อเอาตัวรอดเขาก็จะมีวิธีการ เพื่อเอาตัวรอดในช่วงลอกคราบ เพราะว่าตัวเขานิ่มเสี่ยงโดนเพื่อนจับกินนะครับ อันนี้ผมก็ใส่วัสดุ ท่อนี้ก็จะเป็นท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ การตัดสั้นหั่นยาวแล้วแต่ นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะตัด ความยาวของท่อ 2 นิ้วอยู่ประมาณอย่างต่ำก็อยู่ความยาว 7 นิ้ว 8 นิ้วเงี้ยครับคะ10 นิ้วมั่งความยาวของท่อนะครับ สังเกตว่ากุ้งก็ลอกคราบกัน บานนะครับ ก็ตัวของผักตบชวานี่เป็นตัวบำบัดแอมโมเนียในน้ำแล้วก็ปรับความสมดุลของ ค่าออกซิเจนละลายในน้ำได้ดีด้วยนะครับ อันนี้ใจกลาง ของโซน ตัวบ้านก็คือเป็นเหมือนกับสวนสาธารณะเกาะกลางที่ล้อมรอบด้วยบ่อกุ้งนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะมี บ่อกุ้งสร้างล้อมรอบ จุดบริเวณ จุดพักผ่อน พื้นที่สีเขียวก็ว่าได้นะครับ หลักๆสำคัญเรื่องคุณภาพน้ำก็จะมีความสำคัญมากนะครับ กับการเลี้ยง สัตว์น้ำที่ ขยายตัวด้วยการสร้างเปลือกครับ จุดสำคัญก็คือตัวของแร่ธาตุ หลักๆคือแคลเซียม แล้วก็รองมาเป็น แมกนีเซียม แล้วก็กลุ่มของฟอสฟอรัส พวกสังกะสีอะไรก็จะเป็น อยู่ในหมวดของรองๆนะครับ คุณภาพน้ำเรื่องของค่าความเป็นกรดเป็นด่างก็ pH ที่ ผมทดลองหรือว่า ให้ผลผลิตเรื่องอัตราการโตไวก็จะอยู่ที่เหมาะสมอยู่ที่ 8 นะครับ ดีมากครับ แต่ถ้าคุณภาพของค่าเป็นด่างหรือ pH สูงเกิน 9 ขึ้นมาทำให้กุ้งมีปัญหาเรื่อง เปลือกหนานะครับ เขาก็จะไม่ค่อยลอกคราบ บางทีอาจจะลอกคราบ แล้วติดเปลือกที่หนาครับ อาจจะลอกคราบ ยาก นะครับ อันนี้ คือ ข้อเสียของค่า ของ pH ที่สูงเกินไปครับ แล้วก็ถ้าสูงมากก็จะตายเหมือนกัน ส่วนค่า pH ที่ ต่ำลงมาจาก 7 ลงมาก็จะมีผล ทำให้ตัวของเปลือกบาง ด้วย แล้วก็ มีผลต่อกระบวนการลอกคราบเหมือนกัน ความสัมพันธ์ของค่า pH จะ balance กับตัวของ alkaline เหมือนกัน อย่างของค่า alkaline ของตัวของกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเคฟิชเนี่ยครับ โดยรวมแล้วค่า alkaline ควรไม่ต่ำกว่า 90 แล้วก็ไม่เกิน 120 ถ้าอยู่ในหมวดของ 120 ขึ้นไปเนี่ย จะมีผลเรื่อง กุ้งจะไม่ค่อยเจริญเติบโต เนื่องจากค่า alkaline ที่สูงทำให้กุ้ง เปลือกแข็งขึ้น แล้วก็ ทำให้ กุ้ง จะไม่ค่อยลอกคราบเท่าไหร่ หรือบางครั้งก็อาจจะลอกคราบ ยาก เพราะว่าด้วยเปลือกที่หนา มันจะมีความสัมพันธ์กับค่า pH เหมือนกันนะ ค่า alkaline ส่วนถ้าค่า alkaline ต่ำกว่า 90 ลงมา ก็จะมีผลต่อ กระบวนการที่จะลอกคราบอาจจะลอกคราบติด หรืออาจจะตายไปดื้อๆ เพราะว่า อาจจะตายก่อนจะลอกคราบด้วยซ้ำ เพราะว่า เนื่องจากของค่า alkaline ที่ต่ำลงมา ทำให้กระบวนการลอกคราบไม่สามารถลอกคราบ ได้ แล้วก็ สัมพันธ์เหมือนกัน <laughs> เปลือกบางเหมือนกัน มันเหมือนกับสัมพันธ์กับ pH เหมือนกันนะครับ ถ้าอ่านค่า มันอ่านค่าคล้ายๆกัน แต่อาจจะตัวเลขจะไม่เหมือนกันเฉยๆนะครับ ก็ ตัว2ตัวเนี่ยหลักๆคือหลักๆสำหรับสัตว์น้ำที่สร้างเปลือกไม่เฉพาะตัวของ กุ้งก้ามแดงหรอก หอยเชอรี่สีทองเหมือนกันนะครับ ใครที่เลี้ยงหอยเชอรี่ก็ถ้าคนเลี้ยงกุ้งเคฟิชมาก่อนเนี่ย ที่ เลี้ยงกุ้งเคฟิชเป็นเนี่ย เลี้ยงหอยเชอรี่เป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพราะว่า คนที่เลี้ยงกุ้งเคฟิชจะมีเทคนิคการชำนาญปรุงน้ำแร่ธาตุได้อย่างดีนะครับ เพราะว่า คนที่เลี้ยงกุ้งเคฟิชรอดเนี่ย เขาจะมีเทคนิค การทำให้กุ้งเจริญเติบโตไม่ตายอะไรลอกคราบไม่มีปัญหานี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็สามารถไปปรับใช้กับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลักๆที่ค่าน้ำที่มีความสำคัญมากๆนะครับ ส่วนที่ว่า จะกุ้ง บ่อดินหรือบ่อปูน อันไหนเปลือกแข็งหรือไม่แข็งมันไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวที่ในส่วนของค่า alkaline นะครับ คุณสามารถทำค่า alkaline ได้ พอเหมาะพอควรกุ้งจะอยู่ในเปลือกอ่อนหรือเปลือกแข็งก็อยู่ที่ตัวของค่า alkaline และก็ค่า pH ที่สัมพันธ์กันนะครับ โดยของผมจะ ไม่ได้ ย้อนแย้งว่าลักษณะการเลี้ยงในรูปแบบไหนจะดีกว่ากัน ทั้งสองรูปแบบ จะบ่อปูนหรือบ่อดิน มีข้อดีข้อด้อยของมันเอง แล้วแต่ ผู้ที่เลี้ยงสามารถไปปรับใช้ตาม พื้นที่ของตัวเอง คือตอบโจทย์ที่สุดนะครับ ในรูปแบบต่างๆ สามารถสร้างรายได้ เหมือนกันหมด แต่เราจะพลิกแพลงกลยุทธ์ของเราในรูปแบบวิธีไหนบ้าง อันนี้ ก็จะตอบโจทย์ให้เรานะครับ แล้วก็ต้นทุนการผลิตด้วย หลายคนทำต้นทุนการผลิตที่สูงเร็ว มันก็ถ้าราคานั้นแต่ ทำต้นทุนสูง คุณก็ อยู่ยากเหมือนกัน สิ่งสำคัญก็คือต้นทุนการผลิต เราก็ต้องมาเรียนรู้แล้วก็ปรับแก้ คนที่เลี้ยงแบบมืออาชีพจริงๆ เขาจะมีวิธีการ แล้วก็จะมีเทคนิคไปเรื่อยๆ ปรับแก้ เทคนิคการเลี้ยงไม่มีถูกไม่มีผิด ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ ปรับเปลี่ยนตามเทคนิคที่เราได้ ใหม่ๆ จากการร่วมแชร์ คนอื่นมั่ง จากเราลองผิดลองถูกมั่ง มันก็จะปรับแก้ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปเริ่มยาวแล้วครับ ก็ขอ ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอัพขึ้นยากครับ สวัสดีครับ